สวัสดีค่ะ สาวโคราช มาพ้อกันช่องพัดถิ่นต่างแดน โอ้ยหอบ สาวโคราชปั่นจักรยานมาซื้อ ว่าจะมาซื้อกระตารถ จักรยานไปข้างหลังไว้สำหรับเวลาซื้อของนะคะแล้วไปใส่ สรุปว่ามีค่ะ สาวโคราชเลยขี่จักรยานอ้อมมาอีกทางหนึ่ง อันนี้คนละตำบล คนละตำบลในที่ว่าสาวโคราชอยู่ สาวโคราชพาชมวิว น้ำตก น้ำตกของไอ อันนี้มันเป็นตำบลหรือเป็นอันนี้แหละตำบล ของสาวโคราชอยู่มันเป็นตำบลอ่า ลีลิสตมอันนี้มันตำบลสตอมเมน นี่ค่ะ เป็นน้ำตก แล้วก็เป็นสถานที่นาห้วนเขาจะมา นั่งกินข้าวกินอย่างกันนิดๆน้อยๆ โอเคค่ะ สาวโคราชเก็บวิวนิดๆน้อยๆมาฝาก เดี๋ยวพ้อกันค่ะ
สวัสดีอีกรอบค่ะ มาพ้อกันช่อง พัดถิ่นต่างแดน วันนี้สาวโคราชก็ บ่ได้เฮ็ดหยังดอก แค่เพราะว่าโรงเรียนบ่ได้ไปโรงเรียนก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ตื่นก็สาย สามีไปเข้าออฟฟิศมื้อนี้ ตื่นมาเอ้า สามีบอกเราแต่ว่าสาวโคราชลืม เอ้า ตื่นมา คุณสามีไปไสคือบ่เห็นหน้าอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ เรานึกได้เออเราบอกเมื่อคืนนี่ว่าไอ้ เราเข้าออฟฟิศนะคะ ตอนแรกสาวโคราชว่าอีไปตอนเช้า สาวโคราชก็เลยว่า ไอ้เข้าไปในห้างนั่นล่ะ แต่หมดตังค์ตั้งหลาย เสียดายตังค์อยู่ ว่าบ่เอาบ่เอา คำว่าไปเบิ่งของสาวโคราชเป็นที่ว่าคำว่าไปเบิ่งแล้วต้องเอานะคะ ก็เลย เสียเงินเพราะว่ามันจะเดินทางอ่า วันอาทิตย์นี้ล่ะวันเสาร์ สาวโคราชก็เลยไปซื้อพวกแป้งตลับพวก ครีมกันแดดแล้วก็ไอ้ กล่องแอบอิหยังหาแต่มันบ่มีกล่องแอบเพราะสาวโคราชจะ ห่อพริกป่นพวกหยังไปเพราะว่าสาวโคราชเลาไปกางตงกางเต็นท์บางทีก็ไปโรงแรมสาวโคราชอยากกินพริกมันบ่มันบ่มีจั่งซี้นะคะเพราะว่าสาวโคราชนึกอยากกินก็เอี่ยวมาม่าไปยำใส่พงใส่พริกแหน่จั่งซี้นะคะเพราะว่า สามีก็บอกแล้วว่าไป บอกทุกเที่ยเลาไป ไปอีไปน่ะเรากางเต็นท์ประหยัดค่าโรงแรม แต่บ่ได้กางดอกค่ะบางเที่ยเพราะว่าไปถึงเขาว่าอากาศมันหนาวบ่ได้เช่าบังกะโลไอ้แคมปิงเขาเอิ้นแคมปิงอะค่ะอยู่ในแคมปิงกับฮิตะ เขาจะเช่านอนแล้วก็บางทีก็เข้าโรงแรมจั่งซี้น่ะค่ะ ไอ้ปีก่อนนั้น ที่ว่าได้ไปสามอาทิตย์นะ ได้กางเต็นท์สองมื้อสามมื้อมั้งเพราะว่ามันติดมันขึ้นไปภาคโซนภาคเหนือมันหนาวค่ะมันบ่แม่นอากาศคือ มันจะร้อนแต่อยู่โซนนี้ล่ะแต่ว่าปีนี้บ่แน่หมู่ว่าหมู่ไปหมู่ว่าร้อนอยู่ ก็บ่แน่ปีที่แล้วไปปี ก่อนพู้นล่ะบ่แม่นปีที่แล้วปีก่อนไป ไปไปเบิ่งพระอาทิตย์ตกเที่ยงคืนที่ ภาคเหนือสุดของนอร์เวย์ สรุปไปเบิ่งฝนตกค่ะ สามีบอกว่าไปถึงแล้วก็เกือบสามสี่ทุ่มสาวโคราชหนาวค่ะเพราะมันมีทั้งฝนทั้งอากาศเย็น พอเราไปเช่าในเวิ้งไอ้อีขึ้นไปเบิ่งพระอาทิตย์นั่นล่ะก็เช่าไอ้ บังกะโลได้อยู่ข้างเวิ้งข้างล่างมันบ่ได้ขึ้นไปเทิงยอดเขาอะค่ะ สามีว่าอย่าไปอย่านอนเด้อเที่ยงคืนถ้าไปเบิ่งพระอาทิตย์บอกไปคนเดียวโลดเธอนั่น ไปถึงนั่นเก็บสามทุ่มสี่ทุ่มบอกฉันบ่ไปแล้วฉันหนาวฉันแถมฝนตกสรุปสามีนอนกรนบ่ได้ไปคือเก่านั่นล่ะค่ะ ปีนี้ก็เลยว่าไปตอนแรกว่าอิไป ไอ้ ภาคตะวันไอ้ ใต้ภาคตะวันตกไอ้ มันเหลือจังหวัดหนึ่งที่สาวโคราชสาวโคราชไปแล้วแต่ว่าบ่ได้ไปนอนค้างคืนก็เลยว่าจะไปนั่นกัน นี่พอดีหัวหน้าเลาโทรมาว่าเขาขึ้นภาคเหนือ สามีว่าไปไปนี่ก่อนแล้วค่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราได้หยุดอาทิตย์หนึ่งอาจจะได้ดึงวันหยุดไปไปนี่เพราะว่านี่อยู่ที่ว่าอีไปกันนี่คือมัน ขับรถจากที่อยู่สาวโคราชไปแค่ห้าห้าชั่วโมงก็ถึงจั่งซี้น่ะค่ะ หั้นล่ะ สาวโคราชก็มื้อนี้ก็บ่ได้มีเรื่องหยังมาเว้าเพราะว่ายังยังคิดบ่ออกว่าจะเว้าอิหยัง เพราะว่ามันยังตื้ออยู่ค่ะว่าอยากจะเว้ามันก็นึกขึ้นมาเว้าเองจั่งซี้น่ะค่ะเพราะว่าสาวโคราชก็บ่มีแพลนที่เว้าหยังก่อนนึกอยากจะทำคลิปก็ทำเลย ย้านพี่น้องคิดถึง <laughs> หลงตัวเอง ให้สาวโคราชก็พอสามีเลิกงานมาตอนแรกว่าอีให้เลาเฮ็ดอาหาร เลาเลิกงานสามโมงกว่าเกือบสี่โมงบัดนี้ก็ว่าอีเฮ็ดกับข้าวให้เลาแล้วอีสิไปปั่นจักรยานเพราะว่ามันมื้อนี้มันร้อนอีหลีสาวโคราชตื่นมายังสาวโคราช ต้องเข้าห้องอาบน้ำมันร้อนมันบ่ได้ร้อนหยังมันอบอ้าวแหมค่ะ บัดมาอยู่ประเทศไทย ปีทุกปีมันจะหนาวแบบมันจะร้อนแบบไอ้ แห้งๆ อันนี้มันร้อนแบบชื้นๆ อบอ้าวแบบคือคือประเทศไทยแหมค่ะ สาวโคราชเลยอาบน้ำตื่นมาเหนียวโต อาบน้ำเสร็จก็ไปย่างไปห้างเลยค่ะ ให้หมดเงิน บ่บ่พอใจ สามีเลิกงานมาคืออยากได้แต่กระตาจักรยานน่ะค่ะ เพราะสาวกระตาข้างหน้ามันน้อยโพด สาวโคราชกะว่าซื้อจักรยานมาเวลาสามีเลาขี้คร้านไปนำเพิ่นน่ะค่ะ แล้วเพิ่น ถ้าว่าไปกับผัว ถ้าว่าผัวจ่ายหยังให้แล้วสาวโคราชหยิบของบ่สะดวกบ่สนิทใจ ถ้าว่าเราไปซื้อเองเราหยิบนู่นหยิบนี่ตามใจเรานะคะว่าผัวไปนำเรา เลาจิแม่นอยู่เพิ่นจ่ายให้แต่ว่าเราอยากหยิบแบบมันมันเกรงใจแบบจั่งใดเป็นบ่รู้อะค่ะ คนอื่นเป็นจั่งใดสาวโคราชบ่รู้ เลาบ่ว่าสามีเลาบ่เคยว่าดอกค่ะ แต่ว่าสาวโคราชไอ้ ถ้าว่าเราอยากไปคนเดียวเราหยิบนู่นหยิบนี่ตามอำเภอใจเราจั่งซี้ค่ะ แต่ว่าไอ้ไปคนเดียวเนาะสาวโคราชจะไปแต่ร้านไทยนั่นล่ะ แต่ว่าพวกหมูพวกเนื้อพวกไก่ ปกติสวีเดนมันเปิด เราก็จะพาไปสวีเดนก็ไปซื้อไก่ซื้อหมูซื้อหยังอยู่สวีเดนน่ะค่ะ ส่วนมากสาวโคราชจะไปร้านไทยก็ไปซื้อพวกผักพวกปลาร้าพวกพริกพวกอิหยังจั่งซี้ค่ะ เขาว่าเป็นพวกหอมกระเทียมหยังสาวโคราชกินหอมกระเทียมแขก บ่ค่อยซื้อหอมกระเทียมไทยดอกค่ะ มันมันแพง เขาร้านคงร้านแขกร้านฝรั่งเขามีกระเทียมขายมันก็โอเคอยู่แต่สาวโคราชกินจนชินแล้วล่ะ เดี๋ยวนี้ผักไทยสาวโคราชก็บ่ค่อยซื้อเท่าใดเพราะว่าก็บ่ค่อยสาวโคราชเป็นคนบ่ค่อยเน้นผัก ยิ่งพวกผักในในผักบงผักป่าเขาเขาเขาไปหากันสาวโคราชก็บ่ค่อยสะออนนำเขาเท่าใด แต่ว่าก็กินได้อยู่หมู่มาให้ก็ชิมนำเขาอยู่แต่ว่าสิให้สาวโคราชแบบโอ้ปีนี้กูต้องกระตือรือร้นไปหานำเขาสาวโคราชบ่บ่ค่อยนั่นเท่าใดนำเขาค่ะ ถ้าว่าหมู่ชวนไปไปลงไปเล่นก็นึกอยากไปเล่นนำเขาอยู่แต่ให้ไปโอ๊ยปีนี้หน้านี้มาแล้วกูต้องเข้าป่ากูต้องไปเก็บแบบกระตือรือร้นนำเขาบ่ค่ะบ่ค่อยเป็น แต่ว่าอีเป็นก็เออก็ไปไปนี่ล่ะนั่งมอทรงมอไซค์ส่วนมากไปกับสามีนั่นล่ะค่ะ กับหมู่ก็นานนานครั้งก็นัดไว้กันไปทำนู่นทำนี่กินกันจั่งซี้น่ะค่ะ เพราะว่าสาวโคราชมาอยู่นี่สาวโคราชบ่มีหมู่หลากหลาย ก็พบเฉพาะหมู่ที่ว่าไปโรงเรียนแค่นั้นล่ะค่ะ ก็เห็นแต่ว่าหมู่อยู่นี่เขาก็คนไทยก็ทักทายกันดีค่ะ ทักทายเห็นหยังก็ทักทายกัน เพราะว่าแต่ว่าเราบ่ได้ไปคลุกคลีจั่งซี้น่ะค่ะ มื้อนี้สะสาวโคราชเพราะว่าสามีเลิกงานมาสาวโคราชก็ก็เลยขี่จักรยานไปอีกเวิ้งหนึ่ง เพราะว่าสามีพาขับไปร้านพวกเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์รถจักรยงจักรยานที่ไปซื้อจักรยานนั่นล่ะ สาวโคราชว่ามันบ่ไกลสาวโคราชจะขี่จักรยานไปเอง เกือบหลงหาทางกลับบ้านบ่ถูกคือกัน <laughs> ขี่ไปแล้วมันก็ไปอีกอ้อมบัดหนึ่งก็จำที่ว่าสามีขี่รถเนาะค่ะ ขี่รถเก๋งรถเอ่อรถยนต์น่ะมันกับจะขี่จักรยานน่ะมันก็คนละเส้นทางสาวโคราชก็จะงงแหน่จั่งซี้น่ะค่ะ โทษเด้อค่ะกินน้ำคอแห้ง ก็เลยได้เก็บรูปแล้วก็ขี่อ้อมไปเจอ ไปเจอน้ำตก ก็ได้ถ่ายรูปเก็บน้ำตงน้ำตกไป น้ำตกบ้านเขามันสิเป็นที่สถานที่เขานั่ง พา นะ พวกพาหมู่พาครอบครัวเขา บางทีก็พาหมาเหมอไปย่าง บางทีคนเฒ่าเขาออกมานั่งเล่น นั่งกินกาฟงกาแฟกันอยู่นั่นล่ะค่ะ มันจะเป็นที่เขาจัดไว้ให้ อยู่นี่มันบ่เป็นตาย้านตรงที่ว่า ไอ้ เขาเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็มันบ่ค่อยมีแบบวิ่งลงวิ่งราวคือบ้านเราเนาะค่ะ เพราะว่ามัน มันปลอดภัยอะน่ะค่ะ แต่ว่าขมงขโมยก็คืออาจจะมีอยู่หั้นล่ะเนาะ สาวโคราชก็มัน มันร้อยพ่อพันแม่น่ะค่ะ แต่ว่ามันบ่ได้มีการที่ว่าย่างมากระชากตบตงตบตีกันจั่งซี้ มันสาว มันบ่มีมั้ง หรือมันบ่เห็น บ่เคยเห็นล่ะ สาวโคราชบ่เคยเห็น แต่ว่ามันมีข่าวอยู่ แต่ว่าอิเป็นพวกที่ว่าอพยพมาแหน่ โทษค่ะ ลมมันตีขึ้น นั่นล่ะค่ะ สาวโคราช เอ่อ เข้ามาทักมาทาย ก็ยังบ่มีเรื่องหยัง ก็มีเรื่องเล่าหลายอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยมา มาวงมาเว้ากันอีก ค่อยค่อยทยอยเว้าเนาะค่ะ เพราะว่ามันตอนนี้สาวโคราชบ่มีจิตใจจะเว้า <laughs> บ่ค่อยมีจิตใจเว้าเรื่องดราม่า เพราะว่ามัน มันผ่านมาแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็แล้วเราเว้าย้อนหลังไปมันก็เป็น เป็นบทเรียนที่ดีกว่าเราจะผ่านมาถึงจุดนู้นจุดนี้จั่งซี้นะ มันก็ดี ดี เตือนสติ เตือน เตือนเราว่าเราผ่านหยังมาแล้ว ว่าเราเจออิหยังมาแหน่จั่งซี้นะค่ะ มันก็บ่แม่นว่าเจอมาแล้วบางคนมันก็ <coughs> มันก็บางคนก็ช่วยหยังบ่ได้ดอกค่ะ เพราะมันแล้วแต่เนาะค่ะ บางคนเอามาเป็นบทเรียน บางคนก็แล้วแต่วิถีของแต่ละคนเนาะค่ะ ว่าจะเรียกแบบใด ก็นั่นล่ะเขาก็สาวโคราชขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกน้ำใจและพี่น้องที่น่ารักทุกคนเนาะค่ะ สาวโคราชก็มีกำลังใจแล้วก็ดีใจ ขอบคุณค่ะ